พอ วันนี้จะมาดูวิธีนะครับ วิธีว่าถ้าแบตบวมอะ เราจะใช้วิธีไหนดี คือ แบตผมอะมีอยู่ 3 ก้อนเป็นโดรน DJI mini นะฮะ เหมือน 2 ก้อนเนี่ยมันจะ บวมไปละ แต่ก้อนนึงอะยังไม่บวม วิธีของผมคือ แบตก้อนนี้มันอยู่ในตัวโดรน ภาพนี้ก็ ภาพจากกล้องตัวโดรนเลย แล้วแคปในโทรศัพท์ เรามาดูนะ มุมขวาบน 3 จุด เราจำไว้นะว่า แบตมีอยู่ 47% นะครับ เราแคปไว้ก่อนปึ๊บ กันลืม ข้อมูลแบตเตอรี่ 39 จำนวนรอบของแบตเตอรี่ 39 นะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราจะเอาแบตจากโดรนตัวนี้ ออกก่อน วิธีออกนะฮะ ต้อง ปิดตัวโดรนก่อน เราเอาแบตออกจากตัวโดรนแล้วนะครับ แบต เดี๋ยว ถ่ายรูปกล้อง อันนี้แค่เปิดเครื่องไว้เฉยมันก็ร้อนอยู่ปกตินะฮะ คือ แบตที่เราเอาออก เราทำแล้วเขียนไว้เลข 1นะครับ อันเนี้ย เห็นไหมครับ มัน วิธีเช็คว่าบวมหรือไม่บวม ลองหมุนไว้พื้นเรียบๆครับแล้วหมุนดิ ถ้ามันบวมอ่ะจะหมุนได้ จะหมุนได้เหมือนเป็นลูกข่างเลยอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ยังไม่เคยเอาใส่ ตู้เย็นนะครับ คราวนี้มาดูแบต ก้อนที่2นะฮะ ไอเนี้ยที่ผมลองเอาใส่ตู้เย็นอะแรกๆมันบวมแล้วใส่ตู้เย็นอะเอ้ย มันเหมือนหดไป แต่จำไม่ได้ว่ามีแบตเตอรี่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะลองใส่ในโดรนดูนะฮะ อันนี้เราเอา แบต ใส่ในโดรนแล้วนะครับ มีประมาณ 34% นะฮะไอ้ก้อนที่2เราก็ แคปไว้ก่อนครับกันลืม ก็มาดูข้อมูลแบตเตอรี่ อันนี้ 45 รอบชาร์จ คือมากเยอะกว่านะครับ วิธีของเรานะครับ เราจะลองแค่เอาแบตก้อนเดียวกัน ใส่ ในตู้เย็นวันนึง ถ้ามันเสียก็เสียแค่ก้อนเดียว แต่ถ้าเราเอาใส่2ก้อนอ่ะมันอาจจะเสีย2ก้อน แต่ถ้ามันไม่เสียหรือว่าใช้ได้ก็ถือว่า วิธีนี้ได้ผล ลองเอาไปทำดูได้นะ เดี๋ยวผมกดนี้ก่อน ส่วนอันที่3นี่คือ แบตที่ ไม่บวมอะไรเลย ยังใช้ได้ปกติ ซึ่งมันน่าแปลกมากนะรอบชาร์จเยอะมากกว่า2ก้อนแต่ไม่บวมเลย คราวนี้ เดี๋ยวเราออกก่อนนะฮะ แบตโดรนจะมีอยู่3ก้อนนะฮะ อันนี้ก้อนแรกก้อนที่1ซึ่งมันเหมือนบวมๆแล้ว ส่วนนี้อันนี้เป็นก้อนที่2นะครับ อันนี้ก้อนที่3นะครับที่รอบชาร์จเยอะสุดแต่มันเหมือนไม่บวมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองคืนนี้นะฮะ เอา ก้อนที่2เนี่ยใส่ในตู้เย็น วิธีจะใส่ในตู้เย็นนะครับไม่ใช่แบบอยู่ๆไปใส่ในช่องฟิตหรือตู้เย็น ต้องมีอุปกรณ์ภาชนะก่อนนะฮะ เอาแบบสองมันยังบวมๆอยู่ แล้วพรุ่งนี้มาดูตอนเช้ามาดูกันนะฮะ นี่อุปกรณ์ผมเตรียมมาละกล่องนะฮะ แล้วก็ฝาปิดนะฮะ ปึ๊บ ถ้ามันใช้ได้ก็แนะนำกันได้ครับลองทำดู แต่ถ้ามันเสียก็ เสียแค่ก้อนเดียวฮะถือว่า ความคุ้มอยู่ความเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงแต่ถ้ามันซ่อมยังไงก็ไม่ได้ทำยังไงก็ไม่ได้แล้ว แนะนำหาช่างนะครับแบบเปลี่ยนเซลล์รีดเซลล์หรือว่าเปลี่ยนแบตซื้อแบตใหม่นะครับวิธีดูแลรักษาแบตดีๆก็มีประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็ 1:50 นะครับ เรามาเปิดดูนะครับ ว่า อาการข้างในจะเป็นยังไง ว่ามันจะบวมไหมหรือว่ามันจะหายบวม หรือว่าจะเป็นยังไง หายบวมนะครับ มันไม่บวมนะครับวิธีนี้ หมุน แต่เช็คอีกนิดนึงคือเราต้องไปใส่เครื่องโดรนนะฮะ ต้องให้มันแห้งๆก่อน เดี๋ยวเราเอาไปใส่เครื่องดูแล้ว แบต เมื่อคืนที่เราดูก็เหลือประมาณ 37% นะครับ พอเราใส่แช่ตู้เย็นไปอ่ะ มันจะเพิ่ม หรือว่ามันจะคงที่หรือว่ามันจะลดนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คดูกันครับ มันยังหมาดๆอยู่นะครับชื้นๆมีน้ำไอน้ำเกาะนิดหน่อย เดี๋ยวรอให้มัน แห้งๆสักพัก เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เอาแบตใส่ดู แล้วก็ กด ปึ๊บ เราเห็นแบต แล้วใช่ไหมครับ เมื่อวานตอนค่ำ 37 พอตอนนี้ แบต 33 คือลดไปแค่ 4% นะครับ ไม่เพิ่ม แล้วก็ไม่คงที่แต่ลดลงมา ก็มีประมาณนี้นะครับ